ครับพี่น้อง ชายพนมนะครับ ก็มีเรื่องจะมาบอก เก่าเล่าสิบบอกพี่บอกน้องว่า เรื่องที่ศูนย์เนี่ยมันบ่น่าจะเกิดก็คือหนึ่ง เมื่อนั้นเลิกงานนะครับชายพนมเลิกงาน น่าจะ5-6 โมง นะครับ กลับบ้าน ฝนตก ขับมอเตอร์ไซค์นะครับ กลับบ้าน ทางกลับทุกมือเด้อพี่น้องนะครับแต่เมื่อนั้นน้ำมันขังใน หลุมใหญ่เลยพี่น้อง ก็บ่ได้ ว่ามันจะเกิดแบบสี่เลยพี่น้องเขาเรียกว่าอุบัติเหตุนะครับ แต่ว่าบ่เป็นหยังแม่ยานางยังดูแลอยู่นะครับ ความเชื่อส่วนบุคคลเด้อนะครับ พิจารณาเอาเองนะครับแต่ผมนับถือแม่ยานาง ตลอดเลยนะครับก่อนที่จะออกรถออกล่าหรือว่าก่อนที่จะขับรถขับล่า10 นิ้วนบตบเมื่อไหวแม่ยานางโปรดคุ้มครองชายพนมให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ให้โลกมีสติให้โลกมีสตังนะมังสังฆัง นะมามิ แล้วก็ค่อยขับรถทุกครั้งไฟดอกไฟแดงชายพนมก็จะย่อมือไหวดีนะครับ ขอความปลอดภัยให้แคล้วคลาดปัดเป่าจากอันตรายทั้งปวง ชายพนมสาธุแม่ยานางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เมื่อนั้นเนี่ยกลับมาประมาณ 5-6 โมงพี่น้อง ขี่มาแล้วนะครับขับมอเตอร์ไซค์กับบ่ได้ขับไวหรอกนะด้วยความบ่ประมาทตั้งสติตลอดนะครับ อสรพิษร้องเพลงมานำในใจข้างเลย เพลงชายพนมมันแหละ อนง คืองู จงอาง โชคอายบายบาง จนลมปางงางทั้งยืน ลองมาใจทางนะครับ พอมาหอดหลุมน้ำพี่น้อง น้ำมันเป็นน้ำบวก บ่ได้สังเกตได้พี่น้อง ขับมอเตอร์ไซค์เนาะ เว้ยบุญยังซอยพี่น้อง ไอ หัวเกือบสักแต่รถบ่ล้มนี่คือความโชคดีของชายพนมนะครับรถกระหลายนะพี่น้องเอ้ย ขึ้นมึงนะครับแต่เรื่องที่สูญเสียก็คือสูญเสียเกือบไปข้างหนึ่งนะครับเกือบข้างหนึ่งตกเลยนะครับ สิลงไปเก็บกับรถมาหลายพี่น้องบ่กล้าเก็บ นะครับ ก็เลยทิ่มเลยแล้วเกือบคู่นั้นมาหอดเฮือนมีเกือบข้างเดียวมาหอดเฮือน อันทางแฟนผมก็ถามว่ารองเท้าไปไหน รองเท้าหายไปข้างหนึ่งรองเท้าขาดคู่ เพราะว่า นะครับเกิดอุบัติเหตุนิดหนึ่งนะครับก็คือ รองเท้า นะครับตก ไม่กล้าเก็บนะครับ โอ้ยมาฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ยนอนเกิดฮอดเกิบคู่นั่นก็ราคาบ่แพงดอกนะครับ200กว่าบาทแต่ว่า ถ้ามาฮอดเฮือนแล้วเกิบข้างเดียวเนาะ ย้อนว่าสิ่งบ่คาดคิด เขาเอิ้นว่า สิ่งบ่คาดคิด คิดศูนย์ในใจอยู่ เอ๊ะถ้าเฮาใส่รองเท้าผ้าใบ น่าจะบ่ รองเท้าบ่หล่นนะครับ ก็ย่านไปกีดขวางการจราจรของเขาเนาะแต่ว่า ชายพนมก็มื้อนี้ก็บนไปเมืองเกิบบ่เห็นแล้วเพิ่นน่าจะเก็บถิ่มนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับบ่ได้ตั้งใจแต่ว่ามันเกิดอุบัติเหตุนะครับคือตกหลุมแล้วปุ๊บ เกือบหัวซักพี่น้อง มอเตอร์ไซค์แต่ว่าเอาอยู่แม่ยานางดูแลนะครับนี่คือความเชื่อบุคคลเด้อ นะครับพิจารณาเอาเองนะครับ คือรองเท้านี่จักไปอยู่ใส่แต่ว่าต้องพยุงรถให้อยู่แล้วก็ต้องไปต่อเพราะว่ารถมันหลาย พลาดไม่ได้ นะครับ นี่คือการเดินทางในการทำงานเนาะพี่น้องเนาะ สู้นะครับ ชายพนมนะครับ มื้อนี้ขอดราม่าเรื่อง เกิบข่อยนะครับข่อยนอนคือฮอดเกิบข่อยเบิดคืนเลย โอ้ยข่อยมานอนเกิบข่อยข้างหนึ่งข่อยเหลือเกิบข้างเดียวเนาะ ข่อยก็คิดเสียดายเกิบข่อยอยู่เกิบข่อยใช้ทุกมื้อเนาะ มันก็ขาดแน่แล้วแหละนะครับเพราะว่า เดินทางเบิดมื้อนะครับย่างเบิดมื้อนะครับชายพนมเนาะก็ต้องสู้กันต่อไป ใน อาชีพของเฮานะครับด้านส่งอาหาร เครื่องปรุงอิตาเลียนนะครับ ก็รับส่งในกรุงเทพนะครับ เท่านี้นะครับมาฮอดเฮือนนะครับตื่นมาตี 5นะครับก็ยังคิดฮอดเกิบข่อยอยู่นะครับโอ้ยเป็นจังได๋เนาะตกอยู่ไสเนาะกูจะวนไปเมืองเกิบกูว่า มื้อนี้ที่ว่าตัดสินใจไปเมืองเกิบนะครับก็บ่เห็นแล้วน่าเพิ่นน่าจะเก็บถิ่มนะครับ ผมว่าเพิ่นน่าจะเก็บถิ่มแล้วนะครับ ไปวนไปเมืองเกิบหม่องที่มัน รถมันเกือบล้มนะครับบ่เห็น นี่ก็คือเจ้านายผมก็เคยบอกว่า ทำไมเธอไม่ใส่รองเท้าขับรถมอเตอร์ไซค์ ไม่เป็นไรเท้าผมมันไม่เย็นน่ะคิดในใจเลยเถียงเลย มันต้องเย็นๆนะ <laughs> เลินนี่แหละนะครับก็คิดว่าเจ้านายเป็นบอกเธอนะครับก็ต้องขอบคุณเพิ่นนะครับ ใส่รองเท้า ผ้าใบดีกว่านะครับขับมอเตอร์ไซค์เนาะถ้าเป็นไปได้เนาะพี่น้องเตือนกันเนาะว่าถ้ามันเกิดลมเกิดหยังมาอย่างน้อยล่ะเล็บหรือว่าเท้า จะบ่เป็นหยังมากมายนะครับ นี่ก็คือการ มาบอกเรา90บ่มีประโยชน์มาก ก็มีประโยชน์น้อยๆนิดๆกระติดกระติดนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับขอดราม่าจักหน่อยมื้อนี้นะครับเรื่องเกิบข่อยเสียดายเกิบข่อย นะครับข่อยก็ต้องไปซื้อใหม่อีกนะครับคู่ละ200กว่าบาท บ่เป็นหยังก็ต้องซื้อใหม่นะครับ เพราะว่ามันหล่นไปแล้ว คงจะใส่ผ้าใบขับมอเตอร์ไซค์ต่อไปนะครับ จะบ่ใส่รองเท้าแตะอีกแล้ว เข็ดนะครับ กะฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ว่าเรื่องที่ชายพนมสูน สูนอีหยังคักแน่แท้นะครับ สูนเรื่องเกิบ เรื่องที่เล่าให้ฟังในมื้อนี้ ถ้าชื่นชอบแล้ว พี่น้องกะแล้วแต่สิเฮ็ดนะครับ กดไลค์กดหยังกะแล้วแต่สิกดนะครับ ชายพนมบ่ซีเรียส แต่ชายพนมกลับไป อย่างนี้ตลอดนะครับ ยังไงโฆษณาก็เข้านะครับ กดโป้งไปเลย กดไลค์ให้เพื่อนนะครับ กระหน่ำเซลล์ ชอบไม่ชอบก็กดหมดนะครับ ชอบไม่ชอบชายพนมกดหมดนะครับ นี่คือการทำช่องมีความสุขนะครับ มีความสุขในการไปดูเพื่อน มีความสุขในการทำคลิป ขอให้เพื่อนๆมีความสุข สุขภาพแข็งแรง